Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el gol. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ น้องมาหานะครับน้องเบียร์นะครับขี่ ZX25R มาหานะครับวันนี้เราจะไป ขับรถเล่นกันนะครับแล้วก็จะไปรีวิวคันนี้นะครับ แล้วเรามาดูเจ้างูเขียวผมนะครับไม่ได้สตาร์ทมา3 อาทิตย์แล้วเนี่ย เพิ่งเอาออกมาจากบ้านนะครับ3 อาทิตย์เต็มๆนะครับไม่ได้จับเลย เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะครับเพื่อนว่ามันจะติดหรือเปล่า จะเป็นอาการยังไงนะครับรถ3 อาทิตย์ เฮ้ยกิ๊กเดียวติด <laughs> ไม่มีปัญหา ไปได้เฉยเลย โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนรอชมกันเลยนะครับ ออกจากบ้านมาได้นิดเดียวนะครับฝนตกเฉยเลยดู ฝนตกนะครับตอนนี้ติดอยู่ที่ปั๊มปตท. บายพาสชลบุรีนะครับ เข้ามาจอดเทียบท่าปั๊มน้ำมันนะครับนี่ จอดอยู่2 คัน นั่งรอโหยหาความรักความเมตตานะครับตอนนี้ เข้ามาที่ปั๊ม นี่เลย เข้าจอดเทียบท่าที่ปลอดภัยนะเพื่อนๆฝนตกไม่ไปดีกว่าโอ้โหรถ ขี้เกียจล้างอีกแล้ว บักงูเขียวผม ออกมาวันแรกโดนฝนซะได้ทริปนี้เป็นทริปขี่หลบฝนนะครับเพื่อนๆไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ขี่ออกมาจากบ้านแล้วก็มาเติมน้ำมันแล้วก็ฝนก็ตกมานะครับทริปนี้ก็ขอเป็น เด็กปั๊มก็แล้วกันนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะ ติดแง่งๆอยู่ที่ปั๊มนะครับนี่เลย นั่งอยู่สองคนนะครับกับพ่อเบียร์ ไม่ได้ไปไหนนะครับทริปนี้ เราก็เดินเล่นอยู่ในปตท.เนี่ยแหละหรือว่า มาเล่นปั๊มสักวันหนึ่งนะครับถ่ายรูปถ่ายคลิปเล่นอยู่ตรงนี้ครับเพื่อน นะฝนก็หยุดตกแล้วแหละเดี๋ยวเราก็จะได้ออกเดินทางแล้วนะครับว่าจะไปไหนต่อแล้วเนี่ยน่าจะได้กลับบ้านนะครับคงไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ